เป็นมนุษย์คนไทย
เวลาคนบอกว่า
อืม
ทอดเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วไม่เคยคิดอยากเป็น
อือฮึ
โดยผมรักคนไทยศรัทธาคนไทย
ค่ะ
แต่ไม่อยากหลอกกัน
อือฮึ
ผมไม่เหมือนคุณเด็ดขาดแบบ ต่างกันสิ้นเชิงเลย ถ้าเรายอมรับตรงนั้นก็โอกาสแลกกันเยอะ
ค่ะ
ซึ่งในการทำงาน
อือฮึ
หลงไหลอะไรที่นี่ก็หลงไหลหัวใจของคนที่นี่
อือฮึ อืม
โอกาสที่จะแลกเปลี่ยนกับมนุษย์พันหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าชาวไทย
อือฮึ
อืม
ที่มีความอิสระในใจพอที่จะแลกกันง่ายๆ
อืม มีคนบอกว่าเด็กไทยเนี่ยเลียนแบบวัฒนธรรมตะวันตกถึงได้มีปัญหาเรื่องเพศถึงได้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
เนาะ เป็นการโม้ที่มีประโยชน์มากต่อคนที่อยากหนีความรับผิดชอบ
เออ อือฮึ
อารมณ์ของตัวเอง
ค่ะ <chuckles>
โอ้โห สุดยอด
ขยายความ
ผม
ขยายความหน่อยคุณทอด
อีกหน่อยสิคะขยายความหน่อยค่ะ
หมายถึงว่า
โอ้โห
อือฮึ
บอกตรงๆว่า
สุดยอด
อืม
คนไทย 2,000 ปีที่แล้วไม่ได้ไปดูภาพเซ็กส์ของคนตะวันตกว่าจะมีเซ็กส์กันนะ
อา
เขามีกัน
อือฮึ
3 คนที่นี่นั่งอยู่มีอารมณ์ทุกคน เคยถามคนแก่ในชนบทตลอดเวลากินเหล้าเฮฮา ทุกคนจะบอกสมัยก่อนวัยรุ่นก็มีอะไรกันเพียงแต่ต้องหลังบ้านต้องตามทุ่ง
อื ม
แล้วผู้ใหญ่มาถามบ้าว เปล่า ก็เลย เราเลยมองว่า
โอ้
เป็นการหนีเรื่องที่ควรพูดถึงเวลาเราไปพูดกับเด็กเด็กตามโรงเรียน
อืม อืม ค่ะ
เราจะพูดเลยว่า น้องผู้หญิงอายุ15มีอารมณ์ในใจ
อือฮึ
ผสมแน่ๆคุณอยากกอดใครเหมือนพ่อ บางครั้งอยู่ใกล้ผู้ชายเอ๊ะมีไฟอีกแบบหนึ่งขึ้นมา
อืม
อืม
คุณจะว่านั้นเป็นของฝรั่งเหรอไม่มีความเป็นฝรั่งสักหยดในร่างกายเด็กคนนั้น แทนที่เราจะโยนไปให้ฝรั่งรับผิดชอบ
อือฮึ
เรามาคุยเองว่า มนุษย์คนนี้กำลังรู้สึกอะไร
อะฮะ
มีโอกาสเลือกยังไง
ค่ะ
แล้วไม่ต้องไปหาที่ลงโทษ ที่เรามีอารมณ์แบบนั้น
อืม อือฮึ
ผมว่าอารมณ์นั้น สวยมากเลย ถ้าเรายอมเข้าใจมัน
อืม
แล้วถ้าอย่างนั้นถ้าเราไม่บอกเด็กแค่ว่าโอ๊ยมันเป็นของฝรั่งเป็นของคุณแหละ แล้วทำอะไรกับมัน ถึงไม่มีใครเจ็บ
อือฮึ
ถึงไม่มีใครเสียใจ และเรามาฉลองอารมณ์นั้น
อืม
เอามาใช้ในทางอื่นก็ได้ในชีวิตผมใช้เซ็กส์มาผิดเยอะ
โอ้
ใช้ถูกบ้างผมเป็นคนแคทอลิก
อือฮึ
การมีเซ็กส์ก่อนแต่งงาน
เป็นเรื่องผิด
อืม
เป็นเรื่องผิด
ผิดสิ้นเชิง
ถูกต้อง I mean ผิดใช่แล้ว
แล้วผมอายุ14ครั้งแรกที่มีเซ็กส์ และเป็นเรื่องสวยมากอยู่บนภูเขา แล้วก็มองผู้หญิงแบบสง่าจนเขารำคาญว่าเมื่อไหร่จะมีเซ็กส์ ผมบอกผมอยากมองต่อมันอะไรก็สวยสวยสวย วันนั้นเลย ฟ้องพระเจ้าในใจว่า อันนี้มันผิดยังไงอันนี้มันสกปรกยังไง
อืม
มันสวย ผมเต็มใจเขาเต็มใจ แต่มีบาทหลวงมาสอนผมว่า ถ้าคุณเอาเปรียบสิ่งนี้เซ็กส์
อือฮึ
คือโอกาสยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์สองคนจะมาเป็นองค์เดียว
อืม
ค่ะ
คุณจะเจอความเหงาลึกสุด คือวันหนึ่งสักวันหนึ่งคุณจะกำลังกระทำ แล้วคุณจะเจอตัวเอง อยู่โดดเดี่ยว ในการกระทำที่ควร มากๆจะเป็นสิ่งที่ล่วง
อื
อืม
คือมันจะความหมายมันจะหาย
ม
จะเข้าใจ
อืม
แล้วเราต่อสู้กับตัวเองตลอดมา กับตัณหากิเลส แล้วเป็นนักร้อง
อืม
ถ้าเราซื่อสัตย์ โอกาสเยอะผมขายอารมณ์
อืม
ผมอยู่บนเวที
ค่ะ
ผมขายอารมณ์ คนชอบอารมณ์นั้น
พร้อมที่จะเข้ามาหลงใหล
พร้อมที่จะมาทุกรูปแบบ
อืม
อ๋อ
และสมมติผู้หญิงมา10 คน
อืม
ชื่นชมชอบ
อืม
และเราทำตัวเป็นบาทหลวง9 ครั้ง คือขอบคุณนะครับอยู่ห่างๆก็ดีแล้วแต่ครั้งหนึ่งแบบว้าว เราผิดเราเลวเราเจ้าชู้เรา
เออ
แล้ว ยิ่งผู้หญิงไทยเก่งมากๆในการโยนความรับผิดชอบที่ผู้ชาย หมายถึงว่า
อืม
จริงๆเป็นการตกลงสองคน
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
และเราถามผู้หญิงเลยว่า
เต็มใจไหม
เต็มใจไหม ก็เล่าแต่คุณ อะไรเล่าแต่ผมทำคนเดียวยากนะผมมาเราทำด้วยกันสิเอาไม่เอาไว้ยังไง
เออ
ก็ไม่กล้า จริงๆวิธีนี้ก็ work หนีความรับผิดชอบแล้ววันหลังใครมาว่าก็บอกได้ว่าฉันไม่ได้เต็มใจ
อ่า
ผู้ชายื
อ ม
ผู้หญิงไทยขอโทษ
อ่า
มีอะไรสวยสง่าในตัวเองเยอะมากแต่ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่า เจ้าชู้กว่าหนู เจ้าชู้กว่าทอด
อ่ะ
แต่คนนี้กล้าบอกออกทีวีว่าผมเจ้าชู้ และอยากชวนสภาพสตรีสยาม มาพูดบ้างว่าฉันก็มีด้วย
รักคืออะไร